สวัสดีค่ะทุกคน
Hi Hello
วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องวันวันสัญชัยค่ะ
อืม หลบเกือบไม่ทัน
วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องวันวันสัญชัยค่ะ
โอ้โห ว่า โดนจนได้เต็มเต็ม อืม
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge นะคะ ก็คือเราจะพูดโดยที่ว่าพูดนะแบบว่าเป็นแบบว่าพูดแบบนี้นะ แบบว่ามันพูดแบบว่าอย่างเช่นแตงโมแต่ว่าแบบว่าพูดไม่มีเสียงแล้วก็จะพูดเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วบอกว่าให้แบบว่าให้ เราจะเลือกเป็นหมวดหมู่นะคะแล้วก็ ให้แบบว่าคนที่ทายนะคะวาดแต่ว่าทายว่าเป็นอะไรก็วาดลงในกระดาษเลยนะคะแล้วก็ให้คนที่พูดนะคะเฉลยว่าเป็นอะไรนะคะและเดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกันนะคะแล้วก็ใครที่ว่าแพ้นะคะเรามีบทลงโทษนะคะบทลงโทษจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันเลยนะคะไปกัน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยนะคะ คราวนี้เราเอาเป็นหมวดหมู่ในตัวการ์ตูนนะคะ ตัวการ์ตูนในอนิเมะที่แบบว่าคนแบบว่าอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะยิงฉุบก่อนยิงฉุบ <laughs> ยิงฉุบยิงฉุบโอเคไปเริ่มก่อนค่ะ อิโนสุเกะ
ถูกต้อง
วาดก่อนวาดก่อน วาดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็วาดอิโนสุเกะเสร็จแล้ว
ฮะ น้องสุเกะทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
หน้าหมดป๊าเป๊ะเลยลาเล่น ลาเล่นนะคะที่จริงแล้วน้องปันเคยวาดได้ดีกว่านั้นนะแต่น้องปันลืมไปแล้ว
อืม
นะแต่นี่ก็ถือว่าทายถูกนะคะ ก็ได้1คะแนนไปนะคะจะบอกว่าเราจะเล่นกัน2ตานะคะ มา1คะแนนก็คือ รอบปันปัน ก็คือคนละ2ครั้งนะคะมา ตา แบบตาแบบบ้างนะ อ่ะครบ3ครั้งแล้ววาดค่ะเดี๋ยวให้ป๊าวาดกันนะ เดี๋ยวเราจะถามป๊านะคะ เกี่ยวกับอนิเมะดาบพิฆาตอสูร
อืม
เดี๋ยวเราจะใบ้ให้อีกรอบ นะ
อ๋อโอเคโอเค
เริ่มมา และสิ่งที่ป๊าป๊าวาดมานะคะก็คือนี่ถามค่ะป๊าป๊าวาดเป็นตัวอะไรในเรื่องดาบพิฆาตอสูรคะ
อ่ะ เคียวจิโร่
ฮะ
ใช่ไหมใช่เคียวจิโร่ไหม
ไม่ใช่เคียวจูโร่ไม่มีแผล
เอาเหรอ
มัน
แล้วป๊าป๊าทายถูกไหม
ไม่
เหรอเอาเฉลยสิ
มิสซิริค่ะ
มิซึริโอ้เป็นวาดฮาโตริ
มิสซิริ สิ่งที่แบบวาดมาผมเหมือนเคียวจูโร่แผลเหมือนทันจิโร่ ชุดเหมือนชาวนา เท้าใหญ่เหมือนโดราเอมอน
ก็เป็นลูกผสมไงลูกผสม
คิ้วเหมือนชินจัง
ลูกผสมครบเลยหลายเรื่องรวมในตัวเดียว
ถ้าไปยังไม่ได้นะคะไปยังที่ศูนย์เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลย เกมต่อไปนะคะแล้วก็แบบว่าอยากเล่นเกมอีกอันหนึ่งบ้างนะคะก็คือเราจะพูดแบบว่ามีเสียงแบบว่าหุบปากนะแบบนี้อย่างเช่นน้องปันพูดว่า ทันจิโร่ แบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าเราไม่ต้องวาดรูปอะไรนะคะโอเคว่าทายให้ถูกนะคะภายใน5ภายใน10วิโอเคนะคะแต่ว่าในหมวดหมู่เป็นของ คิมิสึโยนิบะหรือดาบพิฆาตอสูรนะคะไปกันเริ่มตา ปันตาปันทายแบบบ้าก่อน อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม3 2 1 0
ยอม เฉลยเลย
โคคุชิโบค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปตามปันกันเลย นะคะมาป๊าบอกได้เลยในเดี๋ยวไปเขาเถอะ
อืม เออ
มาเหรอ
อืมอืม อืม อืมอืมอุ้ย อุ้ย อุ้ย หนึ่งพยางค์อุ้ย
เทนเย็นอุซุยเทนเย็น กเม
โน
โอบาไน มิซุริ
หนึ่งพยางค์
ลุย
yes very good.
เย่ สรุปว่า ป๊าป๊าแพ้นะคะนี่เดี๋ยวเราขอไปตัดต่อนะแล้วก็แบบว่า ขอต่อ EP 2นะคะบ๊ายบาย